สวัสดีครับผมเจอกันเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะครับวันนี้ผมก็มีตัวนี้เลยครับ Lewandowski นะ แต่ผมว่าร่างนี้โอเรตติ้งน้อยไปหน่อยครับ ถ้าเทียบกับนี่ครับร่างบาเยิร์นก็ 97 เลยนะ เอาลงทีมเท่าไหร่นะได้ 101 ครับ ร่างที่เขาแจกฟรีก็ได้ตั้ง 100 นะ แต่ว่าร่างนี้ต่ำแค่ 99 เองนะครับ น้อยเกิน ดู stat สิวันนี้ก็ต้องขออภัยวันนี้เสียงดังไม่ค่อยได้ครับผม นี่ครับ Goal Poacher นะ Rating 99 นะครับ Attacking นะครับ 99 Finishing 92 ครับผม Heading 83 มีอะไรครับ 90 บวกป่ะ Kicking Power 84 เองนะ โอ้โห ค่าพลังแกโคตรน้อยครับ ตัวแจกฟรีครับ ไม่คิดอะไรมาก แต่ผมว่าตอนนี้แจกฟรีเนี่ยคุ้มกว่าผมเลวานร่างนี้นะโอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าเลวานร่างนี้จะได้ยิงได้ซัดกี่ลูกนะผมมาครับผมตอนนี้ก็ในเกมนะ เจอ FC ปอร์โต้นะผมค่าพลังทีมเขาเยอะกว่าผมเลยนะเยอะกว่าประมาณ 50 นะผมมาครับเลวานเราเริ่มเคลียร์มันมาที่ชาบี้อลอนโซแล้วให้ไม่สวยครับแต่แก้ไขได้ครับอลอนโซโอ้โหยังไม่สวยครับแต่ว่าบาเลลาให้มาอย่างนี้ตูรามนะครับอลอนโซแต่มาอย่างนี้เฟลิกเทมาเป้โอ้โหไม่ได้ครับในวันนี้ทรงจ่ายบอลแบบติดขัดๆนะผมวันนี้มันดึกแล้วไงอาจจะแบบง่วงหน่อยแล้วก็เปิดมาอย่างนี้โอ้โหไม่ได้ครับโค้งเกินเลวานยิงโอ้โหอะไรวะน่ะพลิกตัวยิงอะไรวะเลวานงงจัดนะผมเดี๋ยวเรียกเพื่อนกันมานี่มานี่มานี่แล้วผมจะเปิดเข้าในโอ้โหเขารู้สูตรรู้เตี๋ยวเดอะบอยแทงมาตูรามแทงไปบัสโตนี่โอ้โหเล่นสั้นกับลูเกอร์ไม่ได้ครับบัสโตนี่แล้วแทงมาฮอยลุนจอเฟลิกแทงซ้ายแบบเอ็มเป้แล้วตวัดเข้ามาเจอคิมมิดแล้วโอ้โหเลวานติดอาราบาครับผมมางี้ตูรามครับดูจังหวะสวนกลับครับโอ้โหแล้วมัทวุฒิไม่ขึ้นมาเติมช่วยเลยอะ โอ้โหชาบี้จ่ายไม่สวยละ ไปครับลาสมุทฮอยลุน ไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้มงมา ได้ไหม ไม่ได้ครับ คิมมิด เปิดบอลมาอาราบา โอซูลินี่ดักได้โอ้โหแต่ไม่สวยครับโอซูลินี่ ยาวครับโคเบล ลูดิเกอร์มาดักไว้ให้ จากนี้ติดเจ้าเฟลิกครับ แล้วมามีเลวันดอฟสกี้โอ้โห อะไรวะเลวาน จ่อๆครับผมเลวาน แทงมานะครับ พี่แกให้ดูไฮไลท์ด้วยครับขอบคุณมากครับผม มา เดี๋ยว ผมจะเปิดให้เลวานแล้ว โอ้เอ็มบัปเป้นี่หว่าเลวานอยู่ไหนวะ โอ้โหนึกว่าเลวานนะผมก็มองไม่ค่อยชัดนะผมสายตามันเบลอ มันเริ่มเบลอแล้วนะ ตอนนี้ผม มาครับลูดิเกอร์ให้มาโอริกาด โอซูนี่แทงมาคิมิด มาดูเลวานอยู่ไหน โอ้โหหม่งอะไรวะเลวาน โอซูนี่ยิงไปแล้วเลวานซ้ำไม่ได้ครับ อะไรมันจะขนาดนั้นวะเลวาน โอ้โหฟาวครับจังหวะนี้ ได้จบหลายลูกเลยนะเลวานแต่ว่ายังไม่คมนะร่างนี้ ถ้าเทียบกับสลาตันเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยโหเทียบกันไม่ติดครับ ตอนที่ผมดูนะอาจจะคนอื่นจะเก่งกว่าผมก็ได้นะครับ แต่อันนี้เท่าที่ผม ลองเล่นไง ลองเล่นประมาณ30กว่านาทีเนี่ยโอ้โหตัดสินแล้วไง ตัดสินคนที่ภายนอกครับผม อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ วันนี้เพราะว่ามันดึกแล้ว โอ้โหอลอนโซ่ ไปติดเล่นยังไง เอาไงทีนี้ มาแล้วครับคุณจะบอลทรงไหนโดนอลอนโซ่ผมเก็บหมดอะ
There will be 1 minute added time.
สวยครับ เปิดมาอย่างนี้โอโซลินี่ไม่ได้ครับโคเบล คว้าไม่ทันนะผม โอเคครับครึ่งแรกยังไม่ได้ยิงครับเลวานเราไปดูข้างหลังต่อดีกว่านะว่า เลวานเราจะได้ยิงหรือเปล่านะครับ มาครับต่อที่ข้างหลังนะ ตูรามให้มาเบลล่า โอ้โหยังหนักไม่ได้ครับคิม มิดแทงมาไฮลุน แล้วโรดี้ ให้มาอย่างนี้ลูดิเกอร์ กะจะเคลียร์ขึ้นหน้าแต่ว่ามันออกข้างครับผม คิมิด จ่ายมาอย่างนี้แล้วเปิดมองไป โดนลูดิเกอร์ดักไว้แล้ว คิมมิดโอ้โหแทงไม่สวยครับ โอซูนี่ตามไปเก็บไว้ได้แล้วเพชรมากลางเฮ้ยจาน โอ้โหอาจารย์ไม่เป่า เอาจานไม่เป่าไม่เป็นไร โอ้โหลูดิเกอร์จ่ายพลาด อย่างนี้แล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไงโรดี้ขึ้นมาไม่ได้ครับ นี่เขียวเลยให้ต่อบอลสวยครับ เล่นไปชิวๆครับผมวันนี้ ไงวิ่งมาแล้วโอ้โหเลวาน ยิงขออนุญาตยิงครับผม เลวานไม่คมครับผมต้องยิงเองไงเอ็มบัปเป้ จะมาโทษเอ็มบัปเป้ผมไม่ได้นะเลวานมันไม่คมไงวันนี้ ร่างนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ไม่โอ้ โหฮอยลุนก็ไม่คมนะผมหาแล่นนี่มา หาแล่นหรือฮอยลุนวะหาแล่นนะผมนึกว่าฮอยลุนนะ เขาน่าจะเพิ่งเปลี่ยนออกเมื่อกี้นะผม มาครับเชลเลอร์ ครับทีมรอดันเพจขึ้นสูงเลย โอ้โหจ่ายอย่างนี้แล้วดูดิเกอร์ ให้มามาทู คิมมิดโอ้โหจ่ายไม่สวยครับ แต่ว่ายังได้อยู่ครับ โอโซเลนี่ เปิดวงมาเลวานโอ้โหไม่ได้ครับ บอลยังเปิดไม่ดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมเรียกคนมาเลยละ นี่ไงนี่ไงเขาเปิดช่องว่างให้ผมแล้ว ผมจะ เปิดเข้ากลางไปแล้วเลวานโอ้โห ง้างแล้วนะง้างแล้วแต่ยังไม่ยิงครับผม ต้องให้คิมมิดมายิงนะ โอ้โหเลวานไม่คมจริงๆ ใครที่เอาไปเล่นแล้วคมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนะผม สำหรับผมลองเล่นแล้วยังไม่ค่อยคมอะไร มาริล่ามา คิมิด ให้รุ่นมาแล้วอย่างนี้ เดอะบอย แทงมาฮาแลนด์โอ้โหไม่ได้ครับ แทงมาขวา คิมิด ตวัดเข้าในโอ้โหไม่ได้อะ แทงมาอย่างนี้ฮอยลุน ยิงไปคิวเลเฮอร์เซฟ จัดครับคิวเลเฮอร์ วันนี้ต้องเลวานนะยิงครับ จะไม่ยิงไม่ได้นะเลวานวันนี้ต้องยิงแล้ว ขอเนย์มาร์เข้ามานะ เขาเปลี่ยนตอนไหนมันสามารถเปลี่ยนตัวโดยที่ไม่ stop ได้ด้วยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนผมจะเปลี่ยนตัวเนี่ยผมก็ต้อง stop ใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำได้หรือเปล่า แต่ผมไม่เห็นเขา stop เกมเลย งงเหมือนกัน มาเดอะบอยแทงมาอย่างนี้ โอ้โหผมโดนปั่นหัวผมโดนปั่นหัว ชาบีทำได้ดีครับ แล้วสวนกลับไป
There will be 5 minutes added time.
โอ้เลวานแบบ วิ่งไม่เอาอะไรเลยอะโอ้โห อันนี้เอ็มบัปเป้จ่ายไม่ดีครับ เลวานทำอะไรวะ อันนี้จะหาว่าผมโทษนักเตะก็ได้นะครับ โอ้โห มันไม่ไหวจริงๆกับเลวานร่างนี้ 2-0 นี่ก็ เลวานก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับแต่โอเคครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรขอคิดคอนเทนต์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ